สวัสดีครับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ หลังจากที่แม่เหมียวไลฟ์สดให้เบิงไฟไหม้บ้านเพื่อนบ้านนะคะ ข้างๆกันหลังบ้านแม่เหมียวนี่แหละค่ะ ตอนนี้ไฟสงบแล้วนะคะรถดับเพลิงยังเหลืออยู่สามคันที่รออยู่แล้วก็ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ไฟดับสงบหมดเลยก็เจ้าลือหลังคานะคะ แล้วก็ฉีดน้ำเราตอนนี้เป็นการที่เอาก็เจ้าเอิ้นอีหยังฉีดอีหยังนี่ลูกเขาเอิ้นว่าอีหยังก็ไอไอเจลเจลขาวๆนะแม่จ้ะก็เจ้าเอิ้นว่าหยังล่ะ ให้ให้ให้สงบทั้งหมดนะแม่จ้ะแม่เหมียวก็เว้าบ่เป็นเนาะนี่แหละค่ะ ตามภาพเลยค่ะขาวๆเพิ่นก็จะฉีดไป แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมุดเข้าไปทุกทีนะคะ เห็นบ่หมวกเหลืองๆนะคะ แล้วก็พ่นไป แล้วก็พ่นไป บ้านแม่เหมียวตอนนี้น่ะ ในบ้านน่ะ เข้าบ่ได้เลยจ้ะกลิ่นเหม็นเหม็นควันไฟแล้วข้างนอกก็ได้กลิ่นแต่อันสีสีแม่จ้ะเบิ่งแฟนแม่เหมียวเรายืนอยู่ โชคดี โชคดีที่แฟนเราเลิกเร็วค่ะมื้อนี้แล้วเราก็ย่างเข้ามาหาแม่เหมียวอยู่ในครัวเราก็เลยส่องเบิ่งเอ้าควันอีหยังเราว่าเราแล่นออกมาบอกว่าไฟไหม้เราว่าเราก็เลยโทรไปบอกรถดับเพลิงนะคะแล้วก็แม่เหมียวเฮ็ดหยังบ่ได้ก็แล่นเก็บแต่แล่นเก็บแต่พาสปอร์ตลูกโทรหาลูกว่าพาสปอร์ตอยู่ไสก็เอกสารต่างๆแล้วก็ออกมาฉีดน้ำกันอ่าแล้วระหว่างที่ช่วงรอรถดับเพลิงมาแม่เหมียวก็ต่อสายยางเนาะมาฉีดกันบ้านเจ้าของให้มันเปียกพอเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ฉีดให้สายหนึ่งก็ฉีดเข้าบ้านแม่เหมียวค่ะอีกสายหนึ่งก็เจ้าก็ฉีดเอ่อดับสามสายสี่สายทั้งพุ่นเนาะค่ะเนาะตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะที่ใส่เจลเจลบักขาวๆเนี่ยอันฟูๆนี่ค่ะแม่เหมียวเอิ้นบ่เป็นเด้อขอโทษขออภัยนะคะ อยากเว้าให้ฟังแต่ก็เว้าบ่เป็นค่ะ นี่ค่ะอันขาวๆก็เจ้าฉีด แล้วก็มุดเข้าไปนะคะ มีเจ้าหน้าที่จากคนบูในหันค่ะ แต่ว่าที่แม่เหมียวแนมเห็นอยู่นี่มีสองคนนะคะ ที่มุดเข้าไป ที่บนหลังคานะคะ แล้วก็มุดเข้าไปฉีด ฉีดให้ไฟสงบนะคะก็จะจะมุดเข้าไปฉีดขาวๆแบบนี้นะคะเนาะนะคะฉีดให้เบิ่งนะคะเบิ่งให้เบิ่งอันอยู่หลังคาได้จ้ะเบิ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นมุดเข้าไปนี่ค่ะก็เจ้าก็ทำดีเนาะแม่เหมียวก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนี่แหละค่ะ ไฟไหม้อยู่เมืองไทยเฮาก็เห็นอยู่ค่ะ แต่ว่าเฮาบ่ไปใกล้เด้เฮาย้านอันนี้นะอันนี้มันอยู่ข้างบ้านเจ้าของเด้อยู่หลังบ้านเจ้าของมันก็เลยจำเป็นต้องได้มาเบิ่งค่ะ มายืนอยู่ด้านหลังค่ะ อยู่หน้าบ้านแม่เหมียวน่ะไปบ่ได้ค่ะ มันเหม็นเหม็นแฮงคุยกันว่าเฮาสินอนไสล่ะ ไปทำความสะอาดรถบ้านบ่เราก็นอนในรถบ้านบ่ลูกมื้อแลงเหม็นแฮงขนาดเปิดบ้านเข้าไปแป๊บเดียวนะคะ เปิดบ้านเข้าไปแป๊บเดียวแสบคอถ้าเฮาสินอนทั้งคืนนี่คือคือคือจะนอนได้บ่เนาะค่ะนี่ค่ะ เจ้าหน้าที่กระบวนการสุดท้ายแล้วค่ะ กระบวนการสุดท้ายแล้วตรงนี้ นะคะ มายืนเบิ่งแม่เหมียวให้เบิ่งนะคะ ไอ้ที่ตอนไลฟ์สดกะเพื่อนๆเขามาเบิ่งนำนะคะ แต่ว่าคลื่นบ่ค่อยดีนะคะคลื่นบ่ค่อยดีปานใดตอนที่แม่เหมียวไลฟ์สด เพราะว่าอันแม่เหมียวใช้เน็ตบ้านพอออกมาไกลมันก็บ่เห็นนี่ค่ะ กำลังฉีดนะคะ ก็ถือว่า เอ่อโชคร้ายเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้เจ้าของบ้านเพิ่น เพราะว่าหยังน้ำท่วมก็ยังยังบ้านเนาะค่ะเนาะทำความสะอาดมันก็ยังเหลือที่อยู่แต่คันไฟไหม้มันก็หมดเนาะค่ะ เอ่อเจ้าของบ้านนี่บ่มีคนอยู่เดะจ้ะบ้านหลังนี้เพิ่น เพิ่นมีแฟนเนาะเพิ่นย้ายไปอยู่บ้านเมียแล้วบ้านหลังนี้ก็เลยว่างเพิ่นเพิ่นมาตกแต่งปีที่แล้วนะคะแม่เหมียวเล่าความเก่าตอนไลฟ์สดเพิ่นมาตกแต่งทาสีรีโนเวตเขาเจ้าเอิ้นเนาะแล้วเพิ่นก็ประกาศขายยังบ่ทันได้ขายอยู่ค่ะก็ก็ไฟก็มาไหม้ก่อนอิหยังเกาะลูก อ๋อ ลูกสาวเพิ่นเข้า Google ให้เพิ่นเขาเอิ้นว่าฟองโฟม ดับไฟ ดับไฟขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะฟองโฟมเนาะค่ะเนาะแม่เหมียวก็บ่ค่อยรู้จัก อืม น้ำยาโฟม มันก็สิ เราก็สิได้นอนหลับจักเทื่อเนาะมื้อแลงเนาะเราก็สิบ่ได้ผวา เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ข้างบ้านเพิ่นอันนี้บ้านแม่เหมียวเด้อค่ะ อันนี้ด้านหลังหลังโรงงานเนาะตัวนี้น่ะมันเป็นที่เก็บของลานเก็บของรกๆค่ะ ตรงนี้พากันมาอยู่ไกลๆอยู่หน้าบ้านเบิ่งบ่ได้จ้ะอยู่หน้าบ้านเบิ่งบ่ได้เบิ่งเด้อค่ะ แม่เหมียวให้เบิ่งที่เขาเจ้าคุมฉีดเข้าไปเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คนอยู่หลังคานะคะ หลังคาน่ะเขาเจ้าใช้รถเครนเนาะค่ะเนาะมายกหนีบออกหนีบออกเลยเด้อค่ะ ยกขึ้นบัดใดก็ ไฟก็ลุกขึ้นมันร้อนระอุอยู่ในหั้นเนาะค่ะ ต้องเอาออกนะคะ นี่ค่ะเห็นบ่ จ้ะ เอาเดี๋ยวแม่เหมียวก็ให้เบิ่งแค่นี้นะคะ ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ แม่เหมียวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปแหน่เด้อค่ะ ได้เอานำคลิป ภาพไฟไหม้เพื่อนบ้านมาให้เบิ่งก็ ขอแสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นสูญเสียทรัพย์สินค่ะ แม่เหมียวสวัสดีค่ะ